สวัสดีครับวันนี้ผมมาทำภารกิจที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับผม ฮะ ภารกิจแรกเลยเหรอพี่หาไฟฉายไฟฉายอ๋อนั่นไงไฟฉาย สำเร็จแล้วเหรอภารกิจแรกแล้วภารกิจที่สองอ่ะ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปไหนอ่ะ ไปชั้นแปด ไปชั้นไหนครับ ฮะ ชั้นแปดแปด แปด เฮ้ย เฮ้ย ชั้นแปดชั้นแปดแล้ว แปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด ทางนี้ทางนี้ ฮัลโหลพี่ครับ ผมมาถึงหน้าห้องแล้วครับ เลขสวยด้วย อึดอัดครับรู้สึกอึดอัดครับเย็นด้วยครับเนี่ย เข้าไปเลยเหรอ อุ้ย ข้างในมืดอะครับ มืดอะ ผมไม่กล้าผมสั่นหมดแล้วเนี่ย ฮะเข้าห้องนี้เหรอครับ ข้างขวาเหรอครับเนี่ย โอเคเฮ้ย อะไร อ่านเหรอ หยุดคอร์รัปชัน จบอัตเจรีอัตเจรี แค่นี้เหรอ ฮะพี่ อะไรนะ ม่านเนี่ยเหรอครับให้เปิดเหรอ เฮ้ยเงาใครอ่ะเงาใครอ่ะ กระจกเงาใครอ่ะ พี่ถ้าผมเปิดแล้วผม ถ้าผมเปิดแล้วผมเจออ่ะ เปิดไปแล้ว หยุด อัตเจรีอัตเจรีคอร์รัปชัน เอ็น แค่นี้เหรอพี่ โอ้ย แค่นี้ผมก็ทำได้หยุดคอร์รัปชันนี่โอ้ย โอ้ย